กี่ multiverse กี่ dimension มันไม่มีวันทำให้เปลี่ยนใจ จะกี่ parallel กี่อิเซไกฉันยังคงรักเธอคนเดียวไม่มีเปลี่ยนไป
ก็ตอนเนี้ยใกล้แล้วครับ
ยังไง ใกล้แล้ว
ใกล้หลับ
ใกล้ตามพี่บอสแล้วเหรอ
อยากตามไปมากเลย
แป๊บหนึ่งพี่เมย์แป๊บ
พี่บอสเขามองใครหรือเปล่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แอบมองผมหรือเปล่าคุณอะ
ดูดิ มันเขามองใครไม่รู้เลยอ่ะ
เขาแอบมองผมอยู่นะจ๊ะ แต่ผมไม่รู้บ้างเลยอะ แอบส่งใจให้นิด
กระเด็น ครับ
ร้อนเลยตอนนี้ร้อน ๆบอกร้อนจีเลย
ลืม ก็แดดมา
เลยครับ
เออ
นะพี่เตอร์
ช่วยจริงไหม
ถังแรงอยู่นะ
เอ้ามันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ผลักไปโดนหัวฟ้าฟืนนะพู่กันอ่ะ
ตื่นเลย ตื่นเลยโอ้จริงไม่เดี๋ยวว่าเขารอดไงเราโดนชนไง
เออ
ยังไงโดนผลักล้มก็เจ็บน้อยกว่าโดนรถชนนะครับ
ทำทุกอย่างให้ยอมโดนชนแม้ว่าเราจะ
จังมาแล้วนะพี่จัง
เราจะต้องโดนชนจนตายก็
เราก็เลยไอ้นี่ไงเขาโดนยอมโดนซ้อมยอมโดนชนเราก็เลยยอมให้เขาชนกลับ
พี่จะบอกว่าจริงๆไม่ใช่แค่โนอึลสนุกบอสก็สนุกพี่รู้สึกว่าหน้าแบบตอนที่จะถ่ายแบบเนี่ยพร้อมมากใจ
ไม่ต้องแบบ
บอสไม่บอสบอกว่ากูอัดอั้นมานานแล้วขอสักทีเถอะไม่ไหวละ
ไม่มันไม่ต้องสมจริงไง ชอบอยู่แล้ว
หน้าบวมากอ่ะมาดิ
เออ
ไม่ตอนแรกตอนแรกยังมีความแบบ พี่เมย์อยากได้แบบพระเอกโดนรถชนเปล่าวะ <laughs> กำลังคิดอยู่
ก็เนี่ยพระเอกโดนรถชน
อ่า
เอามา
อะไร ก็โดนรถชนพระเอกโดนแทง
อ่า
จริงๆขาดแค่พระเอกโดนยิง
ใช่
ลองโดนดูยิงดูไหม ในอีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าเรื่อง The Boy Next World คนละกาลเวลาบทเขียนมาได้สนุกมาก
ใช่
จากจากอ่ะ
ชอบเหมือนกัน
อันนี้คือ ไม่ไม่ได้พูดในฐานะ อวยหรืออะไรนะเราเป็นนักแสดงเราเราเป็นคนเล่นเองเนาะ
ใช่ เราอ่านแล้วเรา enjoy กว่า
รู้สึกว่าเฮ้ย บทมัน มันมันสนุกทุกครั้งที่ได้มา on lo ไม่มีวันไหนที่ลืมความรู้สึกในการมาออกกองได้เลยสักคิว เพราะว่าทุกคิวตื่นเต้นหมดทุกกอง ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศหรือว่า
อืม
เดาไม่ได้เลยเนี่ยพูดถึงเดาไม่ได้
การจะเป็น action ต่าง
อืม
ก็มาแล้วเนี่ย
อุ้ยอย่าพูดถึงเนาะ
ๆคือเปียกทั้งฝนเปียกทั้งเลือดเปียกกับทุกคิวฮะทุกคนซีรีส์ก็เลยที่
เฮ้ยแต่มันสนุกจริงๆ
ใช่
ปีนี้ทุกคนไม่ควรพลาด
คือมันหลายอารมณ์มากเลยอะใช่
บล็อกนี้เลยพี่ผู้จ๋า
อ่ะพี่ผู้
มา ไม่หนูอยู่ตรงนู้นแล้วหนูวิ่งมาหาเขาฝั่งนี้แล้วก็
หนูหนูลองหนูลองก็จะลุกเลยลูกอ่ะ
พี่เฟอร์เนี่ย
เนาะ อันเนี้ยพี่ผู้ไอ้ที่บอกว่าเมื่อกี้เงยหน้าขึ้นมาอยู่ท่านี้ใช่ปะหันไปปุ๊บมองไปไม่นะพี่เซอร์ไม่นะเราพุ่งเอานี้พุ่งรีบลุกไปปุ๊บอ้อม อ้อมไปอยู่ข้างแล้วอยู่ตรงนี้
พี่เมย์พี่เมย์เห็นของเราไหม
ไม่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 พี่เซอร์ พี่เซอร์ฟื้นสิพี่เซอร์ไม่เอาแบบนี้อะพี่เซอร์
เธอรู้ว่าความรักหน้าตามันเป็นยังไง มาเฉลยฉันที ได้ไหมโอ้โอ้เป็นคนที่แอบมองฉันอยู่ตรงไหนเธอช่วยบอกมือซ้ายให้ฉัน
เวลาอร่อยเวลาอร่อยทำยังไง
ไม่ใช่อร่อยเรื่องนี้ค่ะ
อ่ะพี่เซอร์รอบเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้มาทรงที่ที่ที่สามสามสี่
ใช่ครับ สี่
สี่ของวานแต่ว่าเป็นทรงที่ทุกคนในกองขอเซลฟี่
ผมสั้นอะ
ซึ่งพี่งงมากเลยว่ารอดได้ไงเข้าได้ไงวะ
แต่รอดมากเท่
รอด
จริงเหรอใช่
ใช่
เนี่ยพี่ศักดิ์
ใช่ไหม
เท่
ยังชอบเลย
เฮ้ยนี่คือดาวกับเดือนปะเนี่ย ตัวท็อปของโรงเรียนสองคนปะเนี่ย
ไม่ครับ รู้สึกเหมือนใส่หมวกแก๊ปอยู่ตลอดเวลา
ทำไมอ่ะ
ไปปีเทนาภาพ
ดี ดีครับเรียบร้อย
โอ้โห
ขอบคุณครับ
นี่เหรอ
เกินอ่ะมันเท่เกินไปอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเท่เกินอ่ะ ทั้งคู่มันดูดีเกินไปอ่ะ
ลองนะ
อ่ะซึ่ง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 ก่อนซึ่ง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 
เออ
ซึ่งแล้วก็โยน
<laughs>
ลืม character ครับผมกำลังกดความเป็นตัวเองไว้อยู่
ทางนี้ ยังไงครับคุณผู้บอ
ผมเป็นเพื่อนเล่น ผมไม่มีเวลามาคุยกับคุณหรอกนะ รีบไปทำงานเนี่ย ถ้างานไม่เสร็จเนี่ยผมไล่คุณออกเลย
แต่แว่นทำไม
เอ พีด้วย
เนี่ย ประธาน ส่วนผมอะประมง
พาม
แค่เอกสารง่ายๆแค่นี้ไม่ได้ จะไปทำอะไรได้
บริหารอะไรเนี่ย
บริหารเสน่ห์
เอ้ย
บริหารใจ เป็นไงครับลุคนี้ทุกคนชอบไหม ถ้าชอบนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ คอมเมนต์
เออทำเป็นดุ
ง่ายๆ
ลุคใหม่ โลกใหม่
โลกใหม่ โลกนี้เท่าไหร่
ลบสอง
ลบสองน้องชายสุดที่รัก
พี่เมย์
ตายเพราะแม่ เจ็บใจ
เอาเบอร์ร้องไห้แตกสลายหรือเปล่าหรือว่าไม่ไม่ร้องแค่ทรุดลงไป
ทรุดลงไป เก็บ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 ไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอเคไม่ร้อง
โอเคครับ
อืม
괜찮아 땡땡땡땡
ที่บ้านเหมือนมีอะไรติดผมขาวๆตรงนี้
เป็นอย่างเด้อเป็นอย่าง
เนาะ
It's okay บ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่าง It's fine It's fine don't worry
ใช่ปะออกยัง
อ๋อดับเบิลอี
Don't worry
อ่าอันนี้แหละปึ๊บ ให้เขารู้สึกให้ได้ ว่าเราอยู่ข้างเขาอยู่ตอนนี้ไม่เป็นไรดีลูก มองชำเลืองเขาได้นิดนึง มือจับเขาให้ให้รู้สึกให้ได้ว่าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยจับเลยจับแบบ
โอ้ย
พี่เซอร์ถูกแทง
สะใจเอ้ยไม่ใช่สงสารมากเลยครับ
อืม สงสารพี่เซอร์เหรอ
สงสารมือตัวเองเปื้อนน้ำแดง ในโลกเนี้ยของบอสอะหล่อมากอยากให้ทุกคนได้ดูใช่เรียกได้ว่าแบบ แต่งเต็มสุดหล่อกันไปเลยทีเดียว
อุ้ยอุ้ย
หล่อที่
เราว่าต้องเล่นเซอร์ขาวให้ให้ดูก่อน
ใช่มาตอนต้น
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้ action มันเยอะประมาณนึงอาจจะต้องให้ เล่นเซอร์ขาวแล้วก๊อปปี้ก่อน พอรู้สึกว่าเราอยู่ที่ไม่ได้
จากไหน
เราก็เลย
รั่ว
รั่ว
ก็เลยกระแทกใช่
โอเคทีนี้ไอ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 จังหวะเจอกำแพงแรกอ่ะมันน่าจะต้องไม่รู้ว่ามันมีกำแพงนี้อยู่อ่ะ
มันคือพุ่งเข้าไปแล้วแบบพุ่งเข้าไปแล้วจับเดอ เออ ใช่
เออ
เชียร์เออแล้วมีแม่งมีกำแพงแต่กูต้องการจะไปหามันอ่ะเออเนาะ ใช่ควรควรจะเป็นอย่างนี้
ควรจะเป็นอย่างนี้ใช่
ปล่อยผมออกไป ผมต้องออกไปเจอผู้เดียว
ใจเย็น คุณยังออกไปไหนไม่ได้ จนกว่าเซอร์รัสอีกคนจะกลับเข้าสู่โลกของตัวเอง เหมือนที่คุณเข้ามาอยู่ในร่างผมเลย
โมโหไม่ไหวละ เออมองเขาก่อนเลยนะเขาจับปุ๊บแม่งมีกำแพงแล้วแม่งยิ้มกวนตีนตรงเนี้ย เออ
ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลา
No it's time. No, it's time.
อ่ะเอ้ยพูดไทยเดี๋ยวให้พี่ตาแปล
ไม่ไม่ถึงเวลา
เดียว
อะไรตอนนั้น ขอบคุณ สวัสดี bye bye
วันนี้ใครพูดไทยใครแปลเมื่อกี้
Hello
สวัสดีตอนเช้า
Evening
อ่ะสวัสดีตอนเย็น
Good night
เพื่อคุณนายราตรีสวัสดิ์
เป็นคืนที่ดี
เออแต่เราแต่เรามองว่ามันคือการวิ่งวิ่งมาแล้วเหมือนเห็นอะไรสักอย่างตรงหน้าเราเลยเอามือมายั้งเบรกไว้เออใช่ มันมันจะไม่ใช่การตะปบ นั่นแหละแล้วหลังจากนั้น
วิ่งมา
เออ
ได้ไหม
ได้ประมาณประมาณนี้ไม่ไม่ง้างอ่ะเออใช่มันคือการเข้ามาเข้ามาปุ๊บแล้วแบบไอ้เหี้ยมีกระจกนี่หว่าเอามือขึ้นมาเบรกใช่ประมาณนั้น
เอา feel แบบชนกระจก
ใช่ใช่ประมาณนั้นแต่ไม่ได้ฟ้องอ่ะเออนั่นแหละ ไอ้นี่แบบลนลนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงไม่ไม่ได้ลนมากแต่ลนเพิ่มขึ้นอีกนิดเพื่อเอ่อคือเราอยากจะออกไป
ปล่อยออกไป
เออประมาณประมาณประมาณ เออแต่ไม่ไม่ถึง
ก้าวร้าว
มันก็ประมาณนี้ได้
ประมาณนี้ได้
เออแต่แค่แบบ อยากให้มันมีความแบบ ลนขึ้นอีกนิดนึงในตอนแรกเลยที่แบบว่าจะอยากจะออกไปจากที่นี่อะไรเงี้ยก็เลยบอกเขาแต่พอเขาไม่ยอมไอ้นี่ปุ๊บเราก็เลยกลายเป็นแบบเมื่อกี้เลยแค่ตอนต้นๆแหละนิดเดียวไม่งั้นมัน มันว่างมันสักทีหนึ่ง
เพราะว่าพอมันมันทีเดียวแล้วมันเหมือนว่าแบบเอออยากรู้สึกว่าแบบปึ้งแล้วกินแรงขึ้นอีก จะออกจากที่เนี่ยเออ เริ่มให้
ปล่อยผมออกไป ผมต้องออกไปหาผู้เดียวนี้ คุณยังออกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นเลย จนกว่าเซอร์รัส อีกคนจะกลับโลก
เล่นกับกระจกอ่ะ เล่นกับจินตนาการของตัวเอง
ถามห้าห้องดีจ้ะก็เคยเล่นอยู่กระจกทำไงนะ
เราไม่รู้ไงเราเฮ้ย เฮ้ย สะดุ้ง
เลื่อน
แต่ถ้าความ
คิวดับไฟสี
ความเป็นจริงก็คือโดนไปแล้วอ่ะ
ถ้าตามถ้าถ้าตามตามจริงมือเราจะไม่ไปนะหน้าเราจะไปก่อน
เราจะตัดภาพผิด เร็วๆอ่ะ เราจะมี
อ่าดึงหน้าออก
แต่ในทางภาพไง มันอยากเห็นอยากเห็นมากเลยว่าในทางภาพมันเนียนเพราะกระจกมันโง้ม มันโง้มไปอย่างเงี้ยนะ
ฝั่งนี้ไม่เห็นว่าไปยังขนาด
มันโง้มมากเลยแล้วเราเล่นคือปกติถ้ามือมันจะโดนมันต้องแนบ
อ๋อ
ต้องอย่างเงี้ยต้องอยู่ ยากยากยากพอสมควรซีน
เป็นไงบ้างซีนเมื่อกี้มาดูน่าจะยากอยู่เนาะ
ยากระดับหนึ่งเลยครับเพราะว่ามันต้องเล่นกับจินตนาการเมื่อกี้ทุบกระจกก็คือทุบกระจกจริงๆใช่ซึ่งภาพออกมาเนี่ยมันต้องเล่น double ได้ไงเราต้องเล่นสองฝั่งในซีนเดียวกันแล้วคือซีนต้องเป็นซีนอารมณ์ด้วยแล้วก็เป็นซีนที่แบบ dialogue ยาวด้วยนะ
ใช่มันต้องแบบเขาเล่นรอบแรกอ่ะก็ต้องดูอีกคนนึงว่าเขาเล่นอะไรไปบ้าง
อ่าใช่ทีเนี้ยคือเหมือนได้ช่วยได้ก็ได้เฉลยแหละว่า เหมือนมันเป็นมันเป็น มันเป็นสิ่งที่เซอร์รัสทุกคนจะต้องเจออะไรอย่างนี้ใช่เพราะว่าคนนี้เขาก็เห็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฝากซีนนี้ด้วยนะครับในห้องขังก็เป็นซีนที่ยากมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่า character เนี่ยจะชัดเจนหรือเปล่าแต่ผมว่าชัดนะผมว่าน่าจะชัดมากๆก็ฝากด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะของงี้เอาพอพู่กันเดินไปพี่เซอร์ล้มกึกหนึ่งทีแล้ว
ก็คือก่อนล้มแหละ ล้มกึ้ง
cut
ราคาแค่นั้น
อืม
ได้ สลับตัวทะลุมิติ
อุ้ยเหมือนพี่พายุมากเลยอะ
เอา
พี่พายุ
ผิดเรื่องนี่เราก็ตะโกนกลับมาผิดเรื่อง
อ๋อ ผู้รู้นะว่าตอนนี้พี่เซอร์ไม่ใช่พี่เซอร์คนนั้นของผู้แล้วอ่ะแต่ ผู้อยากบอกว่า
ผู้ฝากบอก
เออ ผู้ฝากบอกเขาหน่อยได้ไหมว่า ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนอ่ะ ผู้ฝากบอกคนที่ผู้รักหน่อยว่า
เนาะเนาะ
ผู้รัก ได้ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคงเท่านี้มันสำคัญแต่ว่าผู้เห็นแก่ตัวบอกยอมรับแม่งทุกอย่างเลย
ผู้เป็นคนเห็นแก่ตัว
เออจนปุ๊บปุ๊บผู้รู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่พี่เซอร์คนนั้นของผู้ แต่ผู้ฝากบอกเขาได้ไหมเอาต้องเอาให้ชัดนะฝากบอกเขานะ บอกแต่ผู้ฝากบอกเขาได้ไหมไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้หรือในโลกใบนี้หรือตายไปแล้วหรือยังไงก็แล้วแต่บอกคนที่เคยอยู่ในร่างนี้มาก่อน
ได้ครับ
เออเอาให้เราตรงนี้ให้ชัด
ผู้รักพี่เซอร์นะครับ ร้องไห้ได้ไหมผมว่าได้แหละอันนี้คือร้องแล้ว
ได้ ใช่เพราะว่าอยากให้ร้อง
ผู้รักพี่เซอร์นะ ผู้รักพี่เซอร์จริงๆ พี่เซอร์ ที่พี่เซอร์บอกรักผู้อ่ะผู้ยังไม่เคยให้คำตอบพี่เซอร์เลยอ่ะ ผู้รู้นะว่าพูดตอนนี้มันอาจจะสายเกินไปแล้วอ่ะ ฝากบอกคนที่ผู้รักหน่อยว่า ผู้รักพี่เซอร์นะ
มันมันมันจากสิ่งที่มีตั้งต้นอะลองเพิ่มเข้าไปอีกมันมาเขาน่าจะเข้าใจทุกอย่างแล้วความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลที่อยากจะบอกเขา
แต่ take time ได้เนาะถ้าสมมติแบบมีลืมมีอะไรบ้างแค่แบบ
take ได้
take นิดนึงได้
ได้ take ได้ take time ได้อยากมองเขาเป็นครั้งสุดท้ายใส่เข้าไปให้หมดเออวันนี้เขามีฝนปอยกับฟ้าผ่ามาให้เราด้วยฟ้าฟ้าแลบมาให้เราด้วยเมื่อกี้คู่รักพี่เซอร์นะแบบ
สวยเลยใช่ไหม
จริงเพราะว่ามันเป็นกว้าง
อุ้ยศักดิ์สิทธิ์เหรอเป็นซีนแบบซีนที่แม้กระทั่งแบบ
ดอกไม้
คนบนฟ้ายังแบบ
คนบนฟ้า
นั่งดูอยู่อ่ะ
คนบนฟ้ามาดูคนบนฟ้ามา
แต่ผมว่าซีนนี้คนร้องไห้นะ
ใช่เขาเมื่อกี้ดู
ขนาดผมคิดตามอะว่าแบบเหี้ยพรุ่งนี้จะไม่มีพี่เซอร์แล้วอ่ะแบบยังแบบ
เมื่อกี้ดูยังรู้สึกแบบว่าไม่จะร้องไห้ตามเลยรู้สึกว่า เอออยากให้คนที่ดูเราแฟนคลับเรามั่งเชื่อ ทุกคนมันโคตรน่าสงสารอะโนอึลบอกแม่งใส่อารมณ์มาสุดอะอยากให้แฟนคลับทุกคนอะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นอะ มาขอสุดมาให้เลยอืม
ผู้เป็นคนเห็นแก่ตัว ผู้ไม่อยากเสียพี่เซอร์ไปอ่ะ ไม่ว่าจะกับผู้ ไม่ว่าจะกับพู่กันอีกคนนึงอ่ะหรือคู่มั่นพี่เซอร์ก็ตามอ่ะ ผู้ก็ไม่อยากเสียพี่เซอร์ให้ใครอ่ะ อ่ะ
ใช่ เริ่มพี่ร้องไห้เลยได้ปะ ไม่เป็นไรพี่บอลเพราะว่าพี่เปียกไปแล้วพี่ต้องกลับสระผมอยู่แล้ว แต่จริงๆอะตอนเนี้ยไม่ต้องแบบ action นะพี่ร้องไห้ได้เลยนะ
ไม่ วิดีโอไม่เชื่อผม
ป่วยเพราะฝนเหรอไม่ค่ะป่วยเพราะเครียด
ช่างค่ะ ไม่ร้องค่ะเราต้องไม่ร้อง
จริงๆตอนนี้วันนี้ก็เปียกแห้งเปียกแห้งหลายทีแล้วเพราะว่าฝนหยุดตกตกหยุดตกหยุด
ไม่อยากจะโอทีแปดร้อย
ยังไงครับซีนนี้
มันเป็นซีนที่มันมันมีพูดหนึ่งที่ทำให้พี่สลัด กลับไป
อีกโลกหนึ่ง
กลับไปโลกโลกไป คือตอนนี้ใน อี พี เนี้ยจะเล่าเรื่องเลยคือ เซอร์รัสอะ ที่โดนรถชนไปใช่ไหมเหมือนตอนตอนที่โดนรถชน คือมันมีเหตุผลว่าทำไม พี่เซอร์รัสถึง สลัดสลับร่าง อะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะได้ดู เรื่องนั้นแหละ นะครับผมก็
กดได้นี่ทำโดน
โอ้ อยากจะบอกว่าเป็นซีนอารมณ์อีกซีนหนึ่งที่เป็นซีนใหญ่แล้วก็วันนี้เรามีอุปสรรค เราเจออุปสรรคเยอะกันเลย
ใช่เยอะมากคุมเราไม่สามารถควบคุมฟ้าฝนได้เลยครับ อ้าวแล้วที่พายุมาได้ไงเนี่ย
มาจากอีกโลก
ก็จริงๆเป็นซีนใหญ่เนาะซีนใหญ่ตั้งแต่ตอนเมื่อบ่ายแล้ว แล้วก็มาถึงซีนนี้รู้สึกว่ามันเป็นซีนที่ พู่กันเองก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างบอกความรู้สึกที่เก็บไว้มานานกับพี่เซอร์
อืม
แล้วมันก็เลยไปเหมือนแบบกระตุก ต่อมอะไรบางอย่างที่แบบว่าทำให้พี่เซอร์เหมือน อาจจะคืนความทรงจำหรือเปล่า
ใช่
แบบจำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนนะครับลองดูครับผม ไม่โอเค เธอมันผู้ชายเจ้าชู้
ขอโทษ ขอโทษนะ
มันตัวดี
จ้ะ จ้ะ ดีไม่ได้โกรธ